กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการอีสานวันนี้นะครับ พี่น้องครับ ในช่วงที่ 2 นี้ครับ เรามีการสัมภาษณ์สดนะครับ นายอำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับ ในประเพณีบุญกระทูบนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น โดยเฉพาะชาวตำบลปวนพุ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งมีความเชื่อ ความศรัทธา พิธีกรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การแห่ต้นกระทูบ ถือว่าเป็นคติความเชื่อที่มองว่าเป็นการสร้างความร่มเย็นอันยิ่งใหญ่ใต้ร่มพระพุทธศาสนา ชาวบ้านปวนพุนะครับ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ก็เลยได้ทำการฟื้นฟูการแห่กระทูบถวายวัดในวันออกพรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลปวนพุนะครับ ได้เล็งเห็นความสำคัญและก็มีแนวคิดการจัดงานประเพณีบุญแห่กระทูบนะครับ โดยนำความคิดนะครับมาจากชาวบ้านและก็ราษฎรนะครับในพื้นที่มาดำเนินการจัดประเพณีนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมเป็นประเพณีประจำท้องถิ่น ในงานประเพณีแห่ต้นกระทูบอำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับ ที่จัดขึ้น 30 พฤศจิกา ฮอด 2 ธันวาคมนี้ ที่บริเวณตลาดต้นสัก อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับท่านชาติชาย ลือคำหารนะครับ นายอำเภอหนองหิน จังหวัดเลย อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณณัฐพงษ์และคุณนิชานันท์นะครับ ท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่าน แล้วก็รวมถึงท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายชาติชาย ลือคำหารนะครับ นายอำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสได้ร่วมรายการในวันนี้ครับ
ครับผม ท่านนายอำเภอครับ ความเป็นมา แล้วก็จุดประสงค์ของการจัดงานประเพณีแห่ต้นกระทูบของอำเภอหนองหินเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็เบื้องต้นก็ตามที่คุณณัฐพงษ์นะครับ ได้นำเรียนกับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับ ก็เดิมทีแล้วความเชื่อเนี้ยนะครับ
ครับ
เป็นประเพณีแล้วก็การปฏิบัติที่สืบทอดกันมานะครับ ของพี่น้องชาวตำบลปวนพุนะครับ อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยนะครับ ซึ่งมีศรัทธานะครับ อันแรงกล้านะครับ ที่มีต่อพระพุทธศาสนานะครับ ก็นำเอาต้นกระทูบนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้สัญลักษณ์นะครับ แทนต้นหว้านะครับ เป็นต้นไม้ประจำชมพูทวีปนะครับ ซึ่ง
ครับ
มีกิ่งก้านสาขาแผ่ออกไปครับ ทั้งสี่ทิศนะครับ อันสื่อความหมายถึงพระพุทธศาสนานะครับ เป็นที่พึ่งอันร่มเย็นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ก็ ก็เปรียบดังเอาต้นกระทูบที่จุดเนี่ยนะครับ ก็จะ ส่งกลิ่นขจรกระจายไปยัง ทิศต่างๆนะครับทำให้เกิดความสุขความร่มเย็นนะครับ แล้วก็เป็นการ บูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ในวาระที่พระองค์ เสด็จ นะครับ จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ภายหลังจาก โปรดพระมารดานะครับ จึงได้กำหนดจัดงานนี้ขึ้น เป็นประจำ ทุกปีนะครับ ภายหลังจาก วันออกพรรษาก็เป็นงานในระดับ หมู่บ้านตำบลของ ชาวตำบลปวนพุนะครับ ทางอำเภอก็เล็งเห็นความสำคัญนะครับ
ครับ
แล้วก็ยกระดับ การจัดงานครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็สืบสานและก็ เผยแพร่ประเพณีอันดีงามนี้ให้ เป็นที่รู้จักนะครับแก่คนทั่วไปนะครับ
ครับ
จึงได้ ยกระดับงานนี้ขึ้นมาเป็นงานประจำปีของอำเภอหนองหินและ จังหวัดเลยนะครับ เรารวมถึง วัตถุประสงค์อื่นในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็รวมถึงการ สร้างความสามัคคีปลองดองแก่คนในพื้นที่นะครับ จึงได้กำหนดจัดงานนี้ขึ้นครับ
ครับ
ค่ะท่านนายอำเภอขางานนี้จะเริ่มตั้งแต่วันไหนแล้วก็กิจกรรมสำคัญในงานมีอะไรบ้างคะ
ครับ สำหรับการจัดงานในปีนี้นะครับ ซึ่ง เป็นงานระดับ อำเภอและก็ของจังหวัดเลยนะครับ เรา มีวัตถุประสงค์เพื่อจะยกระดับแล้วก็ส่งเสริมให้เป็นประเพณีเป็นงานประจำปีนะครับ ของอำเภอนะครับหนองหินเรานะครับ ปีนี้ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ถึง 2 ธันวาคม 2567 นะครับ ก็ณตลาด ลาน ตลาดต้นสักนะครับ ก็เยื้องๆปั๊มปตท.อำเภอหนองหินนะครับ โดยกิจกรรมในงานนะครับ ก็จะมี ชมขบวนแห่ต้นกระทูบนะครับ จาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็สถานศึกษาในพื้นที่
ครับ
นะครับ การ สาธิตนะครับ ชมการสาธิตการทำต้นกระทูบโบราณนะครับ ทั้ง3วันเลยนะครับ
ค่ะ
ชมการประกวดเทพบุตรเทพธิดาต้นกระทูบนะครับ ชมการสาธิต และชิม อาหารพื้นบ้านกว่า 30 เมนูนะครับ รวมถึง ชมการแสดงกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชน ชมรม To Be Number One นะครับ ในพื้นที่ นะครับ ชมและช็อป สินค้าโอท็อปนะครับ รวมถึงการ ประกวดส้มตำลีลา นะครับ การประกวดแม่สาวลูกสวย ธิดาดอกฝ้าย นะครับ แล้วก็ การแสดง ฟรีคอนเสิร์ต ตลอดงานนะครับตลอด3วัน3คืนที่จัดขึ้นครับ
ครับ ครับท่านนายอำเภอครับที่หนองหินเนี่ยทราบว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเลยทีเดียวครับและทีนี้อยากจะให้ท่านนายอำเภอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ สำหรับอำเภอหนองหินนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเนี่ย
ครับ
นะครับ สถานที่แรกเลยก็คือ สวนหินผางามนะครับหรือว่า
อืม
คุนหมิงเมืองไทยนะครับก็
ครับ
เป็น ภูเขาหินนะครับที่มี สันฐานรูปร่างนะครับคล้ายๆกับที่คุนหมิงประเทศจีนนะครับก็คือ
ครับ
ไอ หินเนี่ยยกตัวขึ้นนะครับแล้วก็ถูกน้ำ ฝนลมเนี่ยกัดเซาะมาเป็นเวลานานนะครับก็ทำให้เกิด รูปร่างต่างๆนะครับสวยงามนะครับวันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อของอำเภอหนองหินมา นานแล้วเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
มานานแล้วก็ในโอกาสนี้ ก็จะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมแล้วก็มาชมงานด้วยแล้วก็สถานที่ต่อมาก็คือ ภูป่าเปาะนะครับหรือว่าภูจิเมืองเลยนะครับ
อืมครับ
ภูเขานี้ก็มีสันฐานรูปร่างคล้ายๆกับ ภูเขาไฟฟูจินะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เหมาะแก่การมา ชมทะเลหมอกในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับอันนี้ก็อากาศข้างบนภูเนี่ยนะครับจะ อุณหภูมิจะต่ำกว่าพื้นราบในประมาณ 3-4 องศานะครับทุกวัน
อ๋อ
โอ้โฮ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้ว ยังมีถ้ำและน้ำตกนะครับเช่น ถ้ำโพธิสัตว์ถ้ำมโหฬารนะครับน้ำตกก็มีน้ำตกเพียงดิน
อืม
น้ำตกสวนห้อมนะครับคือ
ครับ
อำเภอหนองหินเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยว เที่ยวได้ทั้งปีนะครับคือหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ก็เที่ยวได้รวมถึง
ค่ะ
ไอ้ผลผลิตทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับ มีลำไยมีเงาะมี อะโวคาโดนะครับ
อืมครับ
เนี่ยหน้าผลไม้ก็มีผลไม้นะครับก็อยากให้
ค่ะ
ทุกท่านได้มา แวะชมนะครับแวะเยี่ยมเยือน ชาวอำเภอหนองหินครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะท่านนายอำเภอขาในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักอาหารของฝากที่ระลึกพวกนี้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ อำเภอหนองหินเรานะครับก็ถือว่าเป็น พื้นที่นะครับ ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนที่มา เยี่ยมชมนะครับแล้วก็มาเป็นแขกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น โรงแรมรีสอร์ทนะครับแล้วก็ร้านอาหารต่างๆเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็
ครับ
เรา รับนักท่องเที่ยวนะครับฤดูการท่องเที่ยวคือเริ่มจาก เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยนะครับเรามีประสบการณ์นะครับในการที่จะรับนักท่องเที่ยว นะครับมาประจำทุกปีนะครับ ที่พักร้านอาหารหรืออะไรนี่มีความพร้อมครับแล้วก็รวมถึง สินค้าประจำท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่นะครับพวก ออมสินนะครับหรือว่า แก้วนะครับแก้วน้ำที่ทำจาก ไม้ไผ่เนี่ยก็จะเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของอำเภอหนองหินนะครับก็อยากจะให้
อืม ครับ
ท่านนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมอำเภอหนองหินได้แวะซื้อติดไม้ติดมือไป ใช้นะครับไปดูที่บ้านนะครับไปประดับบ้านอะไรนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ อำเภอหนองหินก็เป็นอำเภอที่ เดินทางสะดวกนะครับห่างจากจังหวัดเลย45 กิโลนะครับ แล้วก็จราจรทางบกนะครับเดินทางด้วยรถยนต์นะครับถนนก็ มีทางหลวงแผ่นดินนะครับถนนสี่เลนนะครับ ก็เดินทางสะดวกครับถ้าท่านใดจะเดินทางมาโดย เครื่องบินนะครับก็มีท่าอากาศยานเลยนะครับก็เดินทางมาจากกรุงเทพ ได้โดยสะดวกนะครับ
ครับ ทราบว่าสามารถที่จะไปจากขอนแก่นก็ง่ายเช่นกันใช่ไหมครับนายอำเภอครับ
ครับก็ถ้ามาจากขอนแก่นก็มาทางอำเภอชุมแพนะครับก็จะผ่านอำเภอ
อืม
ภูกระดึงแล้วก็ผ่านอำเภอหนองหินนะครับแล้วก็เข้าตัวเมืองจังหวัดเลยครับก็ สะดวกสบายครับถนนสี่เลนนะครับ
อืมครับท่านนายอำเภอครับอยากจะให้นายอำเภอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะไปร่วมในงานพิธีแห่ต้นกระทูบครับเชิญครับท่านครับ
ค่ะ
ครับก็ถือโอกาสนี้นะครับได้ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับที่อยู่ต่าง จังหวัดนะครับ จังหวัดข้างเคียงหรือว่า ทั้งอีสานเราแล้วก็ทั่วประเทศนะครับได้มีโอกาสให้ชาวหนองหินได้มีโอกาสได้ ต้อนรับแล้วก็ดูแลทุกท่านนะครับซึ่งงานประเพณี แห่ต้นกระทูบของอำเภอหนองหินนะครับปีนี้ก็จัด ในภาพเป็นงานประจำปีของอำเภอเป็นปีแรกนะครับแล้วก็ หวังว่า จะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็หลังจากเที่ยวงาน แห่ต้นกระทูบแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ
ครับ
ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมา อำเภอหนองหินหรือจังหวัดเลยนะครับได้แวะมาเที่ยวชมนะครับงานแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว ของ อำเภอหนองหินจังหวัดเลยดังที่ผมได้นำเรียนข้างต้นครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะท่านนายอำเภอคะ
ก็อากาศตอนนี้ก็ช่วงกลางวันก็ ร้
อืมครับ
อนจัดนี้ก็อุณหภูมิสูงสุดก็จะประมาณ20
ค่ะ
28 29 องศานะช่วง
อื ม
อืม
กลาง
ค่ะ
คืนหรือหัว กลางคืนหรือเช้านี้ก็จะประมาณ21 22 องศาครับก็ถือว่าอากาศกำลังดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านนายอำเภอครับผลไม้ตอนนี้ฤดูนี้เป็นของอะไรครับ
ฤดูนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นพวก ฝรั่งนะครับเพราะว่า ไอ้พวกไอ้ทุเรียนหรือว่า
อ๋อ
อะโวคาโดเนี่ยนะครับจะมีในช่วงหน้าฝนก็เพิ่งหมด
ครับ
อืม
ไป เมื่อประมาณต้นเดือนตุลานะครับประมาณกลางเดือนตุลาแล้วก็ประมาณช่วงมีนา กุมภามีนานี่จะมี มีต้นมีลำไยครับลำไยแล้วก็มะยงชิดนะครับลำไยจะเป็นลำไยนอกฤดู แล้วก็มีมะยงชิดครับ
ครับมะยงชิดที่หนองหินเคยทานครั้งหนึ่งได้ยินข่าวว่าแซ่บอีหลีเลย
ต้องไปลองนะคะอากาศตอนนี้
ผม ผมก็เคยกินเคยชิมมาแล้วครับ ก็อร่อยสมคำล่ำลือเพราะผมก็
อ๋อค่ะ
ครับผม
มาที่นี่เป็นปีแรกนะผมก็ได้ชิมครับ
ค่ะ
ครับผมนายอำเภอเพิ่งมาที่อำเภอหนองหิน
ค่ะ
นะครับผม
ครับ
เอาละครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอหนองหินนะครับ วันนี้ที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเรานะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า หรือมีอะไรที่น่าสนใจท่านนายอำเภอสามารถติดต่อมาทางอีสานวันนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการสองท่านครับ
ครับ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนายอำเภอหนองหินจังหวัดเลยโอ้หนองหินนี่บ่ไกลจากขอนแก่นเด้
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญที่เที่ยวทางธรรมชาติหลายที่ทางท่านนายอำเภอบอกว่าบ่ว่าจะเป็นคุนหมิงคุนหมิงเมืองไทย
เอาอีหลี คุณหมิงเมืองไทย
ฟูจิเมืองเลย
อืม
เออ
ถ้าสะอ่อนอีหลีเด้
ค่ะ
อยู่ไหนมีครบสุอย่างคือเป็นอำเภอที่บ่น้อยบ่ใหญ่แต่ว่าครบทุกฤดูกาล
ค่ะ
แนวกินก็มีของฝากก็มีจังเช่นกระปุกออมสินเฮ็ดจากไม้ไผ่แหมเจ้าเป็นคนบ่ค่อยออมเงิน
ค่ะ
<laughs> เจ้าก็บ่ค่อยอยากรู้บ่ฮู้
ออมออมนี่แหละเดี๋ยวสิไปซื้อมาแล้วก็สิตั้งใจออมเงิน
มื้อละบาทก็ได้
ไปเที่ยวอำเภอหนองหินจังหวัดเลยช่วงนี้อากาศดีบ่ฮ้อนนะคะ 20
แม่น
21 องศานี่ถือว่ากำลังเย็นสบายค่ะ
ใช่นะครับ
เอาจาก